ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 970 ตอน เหรียญหลวงปู่สวงมาอยู่ใต้หมอน ในตอนนี้คุณสุรศักดิ์เชื่อหลวงปู่สวงอย่างหมดหัวใจ และทุกครั้งที่คิดถึงหลวงปู่สวง คุณสุรศักดิ์บอกเลยว่ารู้สึกมีความสุขมาก นี่แหละที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์ยังไงก็ได้เจอกัน จากอดีตที่ผ่านมา ความก้าวหน้าทางการแพทย์ยังไม่เจริญอย่างเช่นทุกวันนี้
ท่านก็ใช้แบบนี้เหมือนกันกสิณแบบนี้เหมือนกันรักษาคนนะครับ เหยียบ เผาเหล็กแดงๆแล้วก็เหยียบลงมาแล้วก็มาเหยียบคนอย่างเงี้ยก็รักษาแบบนี้ปกติไม่มีอะไรที่จะ
จึงทำให้พระภิกษุที่ได้ฝึกฝนวิชาจนแกร่งกล้าต้องออกมาช่วยรักษาโรคให้กับชาวบ้าน ในคลิปนี้เรามาฟังคุณสุรศักดิ์พูดถึงขนาดวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เจริญก้าวหน้าก็ยังไม่เทียบเท่ากับการรักษาของพระเกจิต่างๆในอดีตเลย เรามารับฟังข้อคิดต่างๆจากคุณสุรศักดิ์กันครับ
บ้านผมอ่ะพระอยู่บ้านนะครับ
อืม
ท่านก็ใช้แบบนี้เหมือนกันกสิณแบบนี้เหมือนกันรักษาคนนะครับ
อื
เหยียบ
ม
เผาเหล็กแดงๆแล้วก็เหยียบลงมาแล้วก็มาเหยียบคนอย่างเงี้ยก็รักษาแบบนี้ปกติไม่มีอะไรที่จะ
อืม อืม ใช่ ลำบางครั้ง วิทยาศาสตร์แบบวิทยาศาสตร์ที่ว่ามันก็แบบว่า
ตรงนี้
ชุบ
วิทยาศาสตร์ขายยาลำบากฮะรักษาไม่ได้ฮะ
อืม
คนเราอ่ะแกไม่คิดว่าสมัยก่อนนะครับพระเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเราเรียนที่ไหน
อืม วัดอืม
แล้วหยุกยามีไหมนะครับ
อืม
การแพทย์ยังไม่เจริญเท่าทุกวันนี้
อืม
สมัยก่อนก็พระนะครับต้มยาให้กิน
ใช่
รักษาให้กินเรียนหนังสือก็เรียนที่โรงเรียนวัดนะครับสมัยก่อน
อืม อืม
แล้วปัจจุบันนี้การแพทย์เจริญก้าวหน้าขึ้นมาก็ยังไปไม่ถึง
อืม
โรคต่างๆที่อันตรายต่อ มนุษยชาติก็ยังไปไม่ถึงมีแต่ว่า ให้รอไปก่อนรอไปก่อนกินยารอ
อืม
จนกว่าชีวิต ที่หายหมดก็คือเข้าเมนหมดนะครับ
พระที่เราห้อยอยู่ล่ะ
ผม ได้เช่าจากบ้านลุนมานะครับ
เดอเหรียญอะไรเป็นเหรียญ
รุ่น ชนะ อะไรรุ่นอ๋อชนะดวงเอ้ย ชนะดวงนี่อะไรจำไม่ได้ครับ
เหนือดวง
เหนือดวงครับใช่เหนือดวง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 ครับ
อ๋อเหนือดวง
ครับพอดีผมลืมบอกไปว่าช่วงที่ผมไปบ้านลุน
อืม
หลวงปู่สวง ได้บอกผมว่าให้ไปแวะประโคนชัย
หาแม่หมอน้อยเหรอ
ใช่ครับไปหาแม่หมอน้อยให้แกได้บีบ เอาพวกมันอะไรออกซะจากตัวผม
เหรอหลวงปู่บอกอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
อืม
ผมไม่รู้จัก แม่หมอน้อย ผมรู้จักแต่ประโคนชัย
อืม อืม
แต่แกบอกว่าบ้านถาวร ผมก็ตั้ง GPS ไปบ้านถาวรแล้วก็ไปถามคนนั้นว่าบ้านแม่น้อยอยู่ทางไหน เขาก็เลยบอกเข้าไปเป็นสนามบินเก่าที่เป็นอ่างน้ำหน้าบ้านแกนะครับ
ใช่ อ่า ครับ
นั่นนะครับผมไปถึงปุ๊บ แม่น้อยก็ ไม่ได้ถามผมเลยครับ แม่น้อยเขาก็รู้เลยเขาก็เลย ทำให้ผมเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเขาก็ไป บีบบอกตัวผมมันทั้งตัวเลยน้ำมันทั้งตัวเลยว่างั้น
เหรอ
ใช่ถามหมอน้อยดีครับหมอน้อยยังจำผมได้ทุกวันนี้นะครับ
เหรออืม
แล้วแกบอกว่าแล้วแกก็ให้พูดง่ายๆว่าอุจจาระ
อืม
ปัสสาวะหลวงปู่สวงให้ผมมา
อืม อืมอืมอืม
เอาของท่านท่านเอาไปซะแล้วก็เส้นผม แล้วก็พระ ขุนแผนหลวงปู่สวง ความปู่สวงหลายอย่างผมได้มาครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปเช่าบูชา หมอน้อยแกให้ผมมาโดยแกบอกว่าเอาไปซะของตัวเองเอาไปซะว่างั้น
เออ
เอาผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าสมัยของผมได้ยังไง นั่นแหละครับที่แก ได้มาเยอะครับหมอน้อยแต่แกให้ผมมาเนี่ยผมก็มา
อืม
เอามาไว้บูชาเท่านั้นเองนะครับ
อืม
มันมีคนเนี่ยชื่อน้อยเหมือนกันแต่อยู่น้อยอยู่ไอ้โคราชหรือไงเนี่ย
อ๋อเป็นพี่เจ๊น้อยปักธงชัยอะเสียทั้ง
ปักธงชัยอันนั้นคนหนึ่งที่
เสียแล้วนั่นเจ๊น้อยเสียแล้ว
ฮะเสียแล้วเหรอ
ครับผม
โอ
อืม
้
อันนั้นแกถูกหวยกับหลวงปู่เป็นสิบสิบไม่รู้กี่สิบล้านแล้ว
โอ้ยแกรวยเพราะหลวงปู่โดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ใช่โอ้แกแทงที80,000นะ
ไม่ได้ไปหาแก เป็นปีแล้วผมไม่ได้ไปหาแก
เหรอ เออผมได้คุยกันเออก็บอกให้แกส่งพระมาให้ผมก็ให้แจกพวก
ครับ
FC ผมอะไรอย่างเงี้ย อืม
ผมได้หลวงขุนแผนหลวงปู่สวงที่
เออ
เจ๊น้อยผมมานี่ผมโอ้ยถูกใจมากเลย
เออแล้วตอนนี้ไม่ได้มาปีกว่าแล้วเหรอ
ไม่ได้ไปหาแกเลยเพราะว่าช่วงไม่ว่างช่วงนั้น
เออ
เลือกตั้งก็วิ่งเต้นเลือกตั้งมาช่วงนี้ก็ หลานน้อยๆอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
อืม ของหลวงปู่ดีหมด
ดีครับดีครับดีหมดทุกอย่างครับ
คือถึงแม้จะไม่แท้ก็ตามนะ ถึงแม้จะไม่
อืม
ถึงแม้จะปลอมก็ตาม
อืม
ขอให้เราศรัทธานะ ขนาดว่าลูกของลุงรองเนี่ย ลุงรองเนี่ยเป็นคนที่ติดตามหลวงปู่ นะฮะ
อืมอืม
ครั้งแรกเนี่ยไม่เชื่อเลย ทำไมเมียแกน่ะไปตามหลวงปู่พาลูกไปด้วยไปตะเวนไปนั่นแกไม่เชื่อเลยอ่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งแกน่ะแอบไปดู
อืมครับ
เหมือนกับหลวงปู่รู้
ครับ
นะแกก็เดินตามเมียแกไปด้วยหลวงปู่เดินนำหน้า แกก็เดินตามไปฝนตก
อืม
เมียแกลูกแกกับตัวแกเปียกเป็นลูกหมาเลย แต่หลวงปู่ไม่เปียก
โอ้
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแกเลยตามหลวงปู่ด้วยเลย
อืม
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่เนี่ยกำเหรียญให้แกกำหนึ่ง
สุดยอด
เป็นเหรียญเทวดาเล่นดิน กำหนึ่ง
อืมอืม
แกก็เอามาใส่กำปั่นไว้แล้วแกก็แบ่งให้ลูก
อืม
ลูกแกตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วตอนนี้นะเมื่อก่อน
ก็แสดงว่าเหรียญเทวดาเล่นดินที่แฟนผมได้มาโดยปาฏิหาริย์นี่ก็คงจะเป็นชุดนี้ละมั้งครับ
สุด นั่นน่ะถ้าหากว่าเป็นที่หลวงปู่เป็นอย่างนี้นั่นแน่นอนเลย
ครับเป็นเหรียญกลมนะครับซึ่งเป็นเหรียญเหมือนกับฝาบาทสมัยก่อนนะครับ
ใช่ นั่นแหละแล้วไอ้โอปอที่ให้ลุงลองให้ลูกชายชื่อโอปอเนี่ยจน มันขับรถกระบะชนเขา3 ครั้งรถมันเละทั้งคันมันใช้ไม่ได้เลยนะรถมันอ่ะ มีครั้งล่าสุดที่มันหนักสุดก็คือ ซี่โครงหักทิ่มปอดแค่นั้นเอง แล้วพอมาเจอผมบอกไอ้โอปอเนี่ยขอดูหน่อยว่าเหรียญที่พ่อให้เหรียญอะไรวะ
อืม
มันก็หยิบให้ผมดู ผมดูแล้วเนี่ยผมนึกในใจนะปลอมองค์นี้ปลอม แต่ทำไมล่ะ <laughs> เพราะว่าหลวงปู่ได้หยิบมาทั้งกำให้ลุงรอง
ขอให้มีรูปท่านอยู่ที่ตัวหรืออยู่ที่รถ
ถูกต้องถูกต้อง
เท่านั้นเองครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืมอืม
แค่นั้นนะ
เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์อะไรก็ได้ครับตรงนี้
ใช่ แต่ผมมันไขว่คว้าไงใช่ไหมอยากจะเจอแบบเหรียญที่มันแท้มันใช่มันจริง
ครับ
อืม
ถูกต้องใครๆก็อยากเจออย่างนั้นนะฮะไม่งั้นแฟนผมจะอธิษฐานบอกว่าอยากได้
อืม ครับ อืม
เหรียญหลวงปู่สวงเหรอเสร็จแล้วแฟนผมได้จากที่นอนเนี่ยก็คิดดูเถอะครับว่า
ใช่เป็นไปได้ยังไง
เป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์มากๆเลยครับ
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ และแฟนผมไม่เห็นนะครับแฟนลุกมาก่อนมันนี่หลานตัวเล็กๆครับ หยิบจากที่นอนนะ
อืม อืม
ยายนี่เหรียญอะไรเนี่ยอยู่ที่นี่
อืม
ก็คิดดูว่าเป็นปาฏิหาริย์อะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่นี่นะประทับใจตรงนี้นะครับเพราะว่า เราไม่รู้จักท่าน
ครับ
เราไม่รู้จักท่านเราไม่ได้สัมผัสกับตัวจริงๆของท่านเนาะแต่เสร็จแล้วเนี่ยเรามีความเดือดร้อนอย่างเงี้ยท่าน
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
มาช่วยเหลือโอ้โหมันเป็นอะไรที่
โอ้หลวงปู่เนี่ย
โอ้ย
ปะปิปากบอกนะเราถ้าเราแย่จริงๆเนี่ยเป๊ะๆเลย
ครับนั่นนะครับครับบอกปุ๊บเนี่ยโอ้หลวงปู่ผมถูกเลขกับแกหลายงวดนะครับไม่ใช่ผมถูกแฟนผมถูกนะครับ
อืม อืม
หลายงวดนะครับหลวงปู่สวงนะส่วนใหญ่แล้วผมไม่ได้ซื้อเองแฟนผมชอบเล่นไง นั่นแหละแฟนผมแล้วถูก หลวงปู่ งวดนั้นขอสักกี่หมื่นไม่รู้ สักนี่นะไม่กี่หมื่นนะมั้งว่าจะเดินทางไปหาหลวงปู่สวง
อืม
ก็ได้ครับ ได้ครับเพราะว่าถ้าแกบอกกับปากครับแกนั่นแน่นอนนะครับไม่มีปิดคิ้วเลย ตรงๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนอาศัยชื่อหลวงปู่สวงมาหากินก็มี
ใช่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 
ใช่ ไม่ใช่เฉพาะคนนะครับผีก็มีอาศัยชื่อหลวงปู่สวงมาหากินเหมือนกัน
อืม ผีเหรอ
ครับ
อ้าว ยังไง
มีครับมีครับมีครับมีผีก็มาหาแกกินครับ
ยังมัน มายังไงอ่ะ การที่เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงได้เกิดขึ้นมากมาย อีกทั้งผู้คนจำนวนมาก ต่างก็ให้ความศรัทธาหลวงปู่กันทั่วทุกมุมโลก จึงทำให้มีบางคนบางกลุ่มฉกฉวยโอกาสนี้ เอาหลวงปู่สวงมาหากินกันหลายรูปแบบ แม้แต่กับผี ในคลิปหน้าเรามาฟังเรื่องราวเหล่านี้กัน อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาปันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวง อาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ